สามสี่ห้าหกโอ้โห
สวัสดีครับ เอสซีพี
ยังไงครับไม่อยู่ไม่ได้นะครับเข้านะ
Thailand Channel กับรายการรัดรอบขอบสนาม วันนี้ เรามาพบกับ
เข้าแล้วครับ
คุณเบิ้ลปทุมราชครับ
ครับผม
อ่าศิลปินที่ต้องบอกว่าแม่ยกมากที่สุดในโลกตอนนี้ครับ
โอ้โหลูกนี้กระชากลากเลยนะครับถึงแม้จะล้มแล้วก็
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ขนาดนั้นครับ
บินเข้าไปจนได้ครับ โอ้ใครจะร่วมบริจาคครับโลนี้ถือกล่องอยู่นะฮะจอดได้เลยฮะห้าบาทสิบบาทครับตามศรัทธาครับผม
<laughs> ตอนนี้เป็นไงครับคุณเบิ้ลครับวันนี้กิจกรรมในวันนี้เรามาร่วมกันวันนี้เล่นให้ทีมอะไรฮะ
เล่นทีมของเอ่อ
นี่ครับ โมทนาสาธุด้วยนะครับ
ออสตาครับลูกทุ่งรวมออสตาครับ
เล่นไปกี่ทีมแล้วฮะ
อ่าใครจะทิ้งขยะก็ให้พี่ตุ้มได้เลยครับใครมีขยะอยู่ในมือนะฮะ
สามทีม ไม่มีแรงจะเดินแล้วครับ
ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งครับผมแรงเยอะจริงๆครับวิ่งวิ่งไม่หยุดแล้ววิ่ง
พี่ตุ้มนะพ่อน้องปลื้มนะครับก็ช่วย รับ
เล่นทีมโน้น
อยากยิง
ให้
ทีมนี้
ไม่ได้ครับก็เลยไปหลายทีมครับ
ใครอยากจะทิ้งขยะนะใส่ถุง
ครับ แล้วเป็นไงครับในในช่วงนี้เรื่องของผลงานมีผลงานใหม่ๆอะไรฝากแฟนๆบ้างครับ
เอาละครับเริ่มเขี่ยกันใหม่ครับ ทีมไผ่พงศธรโดนนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็มีผลงานเพลงวันที่สามสิบนี้ครับ
หนึ่งเข้าไปปัดบอลแม่ยัง
มิถุนายนก็เป็นวันเกิดด้วยครับก็จะมีเพลงซิงเกิลใหม่เพลงช้ามาฝาก
แย่งคืนมาไม่ได้ รู้นี่ครับผมพระอาจารย์มาสมปองเรียกครับมาตรงนี้ครับ
อ๋อครับก็ฝากติดตามด้วยเลยนะครับเพราะว่าออกมากี่ซิงเกิลก็ดังทุกซิงเกิลอยู่แล้วครับครับผม
พระอาจารย์จะร่วม ทำบุญด้วย
ฝากไว้ด้วย
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมกัน
หนึ่งบาทนะครับทอนด้วยหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาททอนด้วยฮะ
ออกกำลังกายมากกว่าครับไม่ใช่
อ่า
เก้าร้อย
การแข่งขัน
ออกกำลังกาย
เก้าสิบเก้าบาท
นะเป็นการออกกำลังกายเพื่อนำเงินไปให้กับใช้การกุศลนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มิตรภาพแล้วก็ได้เหงื่อแถม
ได้การกุศลด้วยได้กุศลด้วย
น้องต่ายเอาเสื้อ
ได้ อะไรมากกว่า
เอาถุงมาใส่ด้วยน้องต่าย
ชัยชนะ ครับคือการ
อืม
ครับอาจารย์ครับผม
รู้แพ้รู้ชนะให้อภัยกับพี่ๆทีมงานทุกคนก็เป็นการรวมตัวศิลปิน
น้องต่ายสัทธา น้องต่ายสัทธาเอาถุงดำมาด้วย
ที่ไม่ได้เจอกันนานช่วงโควิดด้วยครับก็เป็นการ
ครับ
อ่า
ทำบุญกัน แบบสไตล์ของสปอร์ตกีฬาอะไรประมาณนี้
ครับ
อ่ะพระอาจารย์จ๋าดูนี่มาแล้ว
ก็ถือว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะ
นี่ฮะสักขีพยานนะครับท่านพระอาจารย์มหาสมปองนะครับร่วม
ห่างหายกันไปนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเหมือนกับเป็นการสังสรรค์
ร่วมทำบุญด้วย
ครับ
นะครับ มารวมตัวกัน
กับบ้านนกขมิ้น
ก็
เป็นจำนวนเงิน
ฝากครับฝากผลงานของคุณเบิ้ลปทุมราชด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของคุณเบิ้ลนะครับ
หนึ่งพันบาทครับผม
ครับ
แล้วก็ฝากติดตาม เอสซี
อนุโมทนาสาธุ
พี Thailand Channel ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
ครัับ
บ